やっぱ乗り遅れる。北京でどこでやい頭の前とバイバイ train train train。
สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้พบกับนูฮุหัวจอยไตคุงนะครับ วันนี้ก็ที่เห็นใน YouTube ก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีคนบอกว่าพิมพ์หนึ่งเก้าแปดศูนย์แล้วคุณจะพบความจริง ว้าว ลองดูหน่อยดิหนึ่งเก้าแปดศูนย์อะไรเนี่ย Mission Command Missile Command อ๋อ อะไร missile จู่โจม อ๋อ ให้ปัดปัด missile จากท้องฟ้าไป โอเค ปกป้องวิดีโอจากการโจมตี มา เปิดเพลงนี้แม่งเลย You the man to hang out on the weekend and Monday. You the man to hang out on the week. เพลงใหม่มาแล้วเฮ้ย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  เอ็ม โฟร์ Sonic เอ็ม โฟร์ Sonic โอ้ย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 ไม่ ไอ้เนนโอ้ไม่ใช่ มันแล้วตอนนี้มัน อาเย็นอยู่เดี๋ยวมาแค่ซื้อแห้งเอาเบาเสียงก่อนแล้วกัน เออ เบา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  อาเย็นอยู่เดี๋ยวมาแค่ซื้อแค่เงา on the weekend อาเย็นอยู่ the master to hang out on the weekend ปล่อยมันไปก่อน เจ้าแบวแบวแบวตาตาปาตาตาตาแน
ดู
เฮ้ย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 ไม่ ไปสองไปสองไปสองเฮ้ย เกือบเกือบเกือบ No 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 the weekend weekend you the weekend to hang out on the weekend hiding you the one to hang out on the weekend hiding you the one to hang out on the weekend ดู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  อย่ ยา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  ทำไมทำไมทำไมต้องทำอย่างนี้ ทำไมต้องทำอย่างนี้ไม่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  จะจบอยู่แล้ว โอ้ย โอ้โหหมดกันชีวิต bye bye โอ้จะจบอยู่แล้วอ่ะ เอามาอีกนิดนึง ไม่ได้เหรอ โอ้ไม่ได้โอ้เซ็งเป็ดเลยเซ็งเป็ดเซ็งเป็ดไม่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 มาลองอีกสักเพลง เพิ่มเสียงก่อนมา มึงมาสี่สามสองหนึ่งมือต้องไวอะ ไม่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  ข้างข้างล่างอย่าไปสนใจครับอย่าไปสนใจมันแค่เพลงมันแค่เพลงมันแค่เพลงครับมันแค่เพลง ปาปาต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 าอู้จัดตาตาเพิ่มเสียงกัน เสียงมันเบา ยายตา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 เฮ้ย ตรงไหนสาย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 ตื่นขึ้นมาผมกำโลกที่แม่งมันแปลกประหลาด แล้วมีคนเต้นมาให้กันเนี่ยโว้ย ทำของไอหิวไม่ได้กินข้าวยังไงแล้วก็เห็นแต่เคียงของว่านกับหนังสือเรียนคิดอะไรกันวะ แต่ที่รู้ๆกูเล่นอะไรอยู่วะเนี่ยแล้วก็มีคนโผล่มาจากหลังอีกคนแล้วก็จะมีมานอนยัย ไปไม่ถูกละ แต่ที่รู้ๆก็คือต้องปกป้องคลิปนี้ไว้ ให้มันเล่นต่อไปเรื่อยแล้วก็นั้นใจนะนะ อย่ามาทำให้กูเจ็บคอได้ไหมเอ็ดสัตว์เนี่ยก็มึงอย่ามาเร็วได้ไหม มีใส่เฮียกูขอบอกได้คำเดียวว่าสุดยอดไปเลยนี่เชื่อแม่แต่ทำให้ทันใจหวั่นไหวทำให้กูมันปวดหัวชิบหายปะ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 จบปะจบแล้ว เออ โอ้โอ้กูจะตายของเรียนชันแล้วเอ้ยตตตตตต โอ้จบแล้ว รู้สึกว่าเหมือนเหมือนมันเหนื่อย โอเคขอจบเพียงเท่านี้จะบ้าแล้ว ยังก็ไม่มีอะไรนะครับถ้า นะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำแล้วหลังจากที่เราได้จบไปแล้ว ถ้าใครที่ดูคลิปนี้ก็ โปรดส่งต่อไปเรื่อยๆนะครับนะนะ ส่งต่อไปเรื่อยๆส่งต่อไปเรื่อยๆสดชิปแคร์ subscribe เยอะแยะมากมายครับอะไรเนี่ย ข่าวว่าหน้าของเราของมนุษยชาติชัดๆเลยอะ ที่สารนมแต่งหญิงยุติพิมพ์แล้วเย้ดีจังเลยนะจุ้ยไม่ใช่ งั้นก็ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ ยา โอ้ โอ้รอดโอ้ยรอดรอด connect connect กูกูกูเอาก่อนแหละ โอ้ยรอด รอด รอดจากสงครามรอดจากสงคราม ไม่ใช่ไม่ใช่นูมูมู อย่าเข้ามา แค่ขี้ตาล้างหน้าแปรงฟัน